หลักเกณฑ์ในการเขียนข้อคำถามสำหรับแบบสัมภาษณ์นะคะ หลักเกณฑ์ในการเขียนข้อคำถามมักจะได้มาจากประสบการณ์และการวิจัยค่ะสำหรับการเขียนข้อคำถามโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะมีแนวทางทั้งหมด เจ็ดประการดังนี้ค่ะ แนวทางที่หนึ่งนะคะคำถามที่ถามต้องสัมพันธ์กับปัญหาของการวิจัยค่ะ และตรงกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยในเรื่องนั้นๆนะคะ ยกเว้นคำถามที่เกี่ยวกับข้อเท็จจริง และคำถามที่เกี่ยวกับข้อมูล ทางสถานะทางสังคมของผู้ตอบเท่านั้นค่ะ ที่อาจจะไม่สัมพันธ์กับปัญหาการวิจัย การกล่าวโดยสรุปนะคะก็คือข้อคำถามแต่ละข้อควรจะให้ได้ข้อมูลที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการทดสอบสมมติฐานการวิจัยได้นะคะ หลักเกณฑ์ที่สองค่ะ รูปแบบของคำถามจะต้องมีความเหมาะสม กล่าวคือข้อมูลบางอย่างเหมาะกับการใช้คำถามปลายเปิดนะคะ ผู้วิจัยควรจะเขียนข้อคำถามแบบปลายเปิด แต่ถ้าผู้วิจัยมั่นใจว่าคำตอบควรจะกำหนดให้ตายตัว โดยไม่มีคำตอบเป็นอย่างอื่นอีกแล้ว ผู้วิจัยก็ใช้คำถามแบบปลายปิดได้ค่ะ หลักเกณฑ์ที่สามนะคะ ข้อคำถามควรจะชัดเจนและไม่กำกวมค่ะ การใช้ข้อคำถามที่กำกวมจะทำให้แปลความหมายได้หลายอย่าง ลักษณะของข้อคำถามที่กำกวม มีการถามหลายๆประเด็นในข้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะปรับแก้ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ข้อคำถามที่ถามอย่าถามหลายประเด็นในข้อเดียวกันนะคะ วิธีแก้ที่สองค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำหรือประโยคที่คลุมเครือนะคะ อย่างเช่น ถามว่าท่านคิดว่าพนักงานในบริษัททุกคนได้รับความยุติธรรมจากหัวหน้างานหรือไม่นะคะ ซึ่งข้อคำถามมีความคลุมเครือนะคะ เนื่องจากว่าได้รับความยุติธรรมมีความหมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นในการเขียนข้อคำถามควรเขียนให้ชัดเจนลงไปว่าต้องการถามอะไรค่ะข้อสี่ค่ะ ข้อคำถามที่ถามมีการใช้คำถามนำหรือไม่ การใช้คำถามนำนะคะ มักจะเป็นการแนะนำตอบ และจะทำให้ความเที่ยงตรงของข้อคำถามลดลง ตัวอย่างคำถามเช่นนะคะ ท่านได้อ่านหนังสือพิมพ์ที่ท่านซื้อทุกวันหรือไม่นะคะ อย่างเช่น ท่านได้อ่านข่าวออนไลน์ทุกวันหรือไม่ คำตอบจะต้องตอบว่าอ่าน เพราะว่าถ้าตอบว่าไม่อ่านก็คงจะดูไม่ดีนักนะคะ ข้อห้าค่ะ ข้อคำถามได้ถามในสิ่งที่ผู้ตอบไม่มีข้อมูลหรือไม่มีความรู้ในเรื่องที่ถามหรือไม่ ถ้าข้อคำถามถามผู้ตอบไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ก็จะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถามคำถามในลักษณะนี้ควรถามก่อนว่ารู้จักหรือไม่ ถ้าตอบว่ารู้จักจึงถามคำถามต่อไปค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้วิจัยจะถามเกี่ยวกับโรงเรียนฝึกนักวิจัย ผู้วิจัยก็ควรจะถามว่าท่านรู้จักโรงเรียนฝึกนักวิจัยหรือไม่ ท่านรู้จักโรงเรียนฝึกนักวิจัยที่สอนโดยครูอ้อยุภารักษ์จันมณีหรือไม่นะคะ ประมาณนี้ แล้วถามคำถามต่อไปอีกว่า โรงเรียนฝึกนักวิจัยคืออะไร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่หกค่ะคำถามที่ถามเป็นข้อคำถามที่ผู้ตอบคัดค้านได้หรือไม่ การถามข้อคำถามบางข้อผู้ตอบอาจจะไม่แยกตอบเพราะฉะนั้นจะต้องใช้เทคนิคในการถามเพื่อให้ได้คำตอบจากผู้ตอบค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การถามเกี่ยวกับรายได้ การถามข้อมูลส่วนตัวต่างๆของผู้ตอบ หรือการถามเกี่ยวกับความเชื่อบางอย่างในสังคม ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณควรที่จะมีการสร้างความคุ้นเคย หรือสร้างบรรยากาศให้ดีแก่ผู้ตอบด้วยนะ หรือการสร้างบรรยากาศให้ดีแก่ผู้ตอบก่อนด้วยนะคะข้อเจ็ดค่ะ ข้อคำถามที่ถามเป็นที่ปรารถนาของสังคมหรือไม่ คนโดยทั่วไปค่ะ มักจะตอบคำถามที่สังคมยอมรับว่าดีและถูกต้อง เช่นอะไร เช่นถ้าถามผู้ตอบเกี่ยวกับความรู้สึกต่อเด็ก ซึ่งทุกคนก็จะรักเด็กอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับเด็ก หรือถามคำถามเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อชนกลุ่มน้อย ก็จะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงอีกเช่นเดียวกัน เนื่องจากคงจะไม่มีใครที่ตอบว่าไม่รักเด็ก หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ดีต่อชนกลุ่มน้อย เพราะคำตอบดังกล่าวจะไม่เป็นที่ปรารถนาของสังคม เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเขียนคำถามที่คำตอบไม่เป็นที่ปรารถนาของสังคมค่ะ